อ่ะ ไปครับ
ครับ
พี่เชื่อว่าในนี้น่าจะมีแฟนคลับเราเยอะ
ครับ
นะฮะพี่ขอหนึ่งคำถาม
ใช่ ได้
นี่คือเกี่ยวกับผมหรือเปล่าหรือ
อ่ะได้เลยแล้วแต่ไปนะฮะ
อ่า
อะไรก็ได้เหรอ
ได้เลยครับผม นะฮะ
ก็ อย่างที่พี่เขาเล่าไปเมื่อกี้
ใช่
ใช่ใช่ใช่
พิกาจูภาค XY ถ่ายวันไหนบ้างเวลาใดฮะ
ค่ะ
on air
อ่ะคุณพี่ก่อนคุณพี่ยกมือ
พูดผิด
ก่อน
on air on air เวลาไหนบ้างฮะ
On air ครับตอน8:30 น.ครับ
เอ๊
8 นาฬิกาถูกไหมฮะ
เป๊ะมากถูกต้อง
ถูก
ถูก
ครับผม
ต้องเชิญด้านบนเลยค่ะ
ต้องโอ้ ยเจอเล
โอ้
ย
เร็วมากนี่อย่าบอกนะคะว่าคุณพี่เป็นแฟนคลับของปิกาจู
ขอบคุณมากครับ
อ๋อ
เดี๋ยว
ลูกดู
ลูกดูพ่อต้องดูด้วย
ดันคุณพ่อขึ้นมาหรือเปล่าคะ
สุดหล่อ
ขอบคุณมากคร
ขอบัคุณค่
บ
อ่ะขออีกตัวก็แล้วกัน
ะ เรียกว่าเป็นน้ำจิ้มก่อนดีกว่าไหมคุณเพราะว่าเดี๋ยวเราจะให้ใช่น้องไอซ์ขึ้นมาร้องเพลงแล้วแจกกันเลยทีเดียวกระหน่ำเลย
มีหลาย อ๋อนี่เป็นแค่ตัวเดียวนะฮะ
ใช่เดี๋ยวมาแจกคู่กันเลยไงเผื่อได้ลายทรงลายเซ็นไปอีกแฟนคลับเขารอแล้วนั่น
ครับ ใช่แล้วครับผมงั้นเราไปเจอกับเขาเลยดีกว่านะฮะ
ค่ะ นะคะต้องขอบอกเลยนะคะว่าตอนนี้นะคะเดี๋ยวเรานะคะจะได้ไปเจอกับน้องไอซ์ AF นั่นเองยืนสวยอยู่ตรงนี้แล้ว
ครับ
ค่ะ
ใช่แล้วนะครับผมนะแต่ว่านะฮะเรามาน้องไอมีร้องเพลงไหมฮะ มีด้วยใครอยากฟังน้องไอร้องเพลงนะฮะ แต่ว่านะฮะตอนนี้นะฮะเดี๋ยวเราให้น้องไบร์ทนะฮะไปพักก่อน
ไปพักก่อน
นะฮะเดี๋ยวเรากลับขึ้นมาพร้อมกันอีกหนึ่งรอบกันแล้วกันนะฮะทั้งสองคนเลยทีเดียวนะครับผมนะฮะ
ค่ะ
งั้นตอนนี้เราไปฟังนะฮะน้องไอซ์เลย